สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มากแล้วครับ มื้อนี้บ้านนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบ้านนะครับเด้อบ้านสวยๆบ้านน๊อคดาวน์ครับ สำหรับผู้ที่อยากได้บ้านสำเร็จรูปยกไปไว้หน้าเลยครับไปไว้ให้ไว้หน้าไว้โคกน้องหน้าครับ แต่นี่เป็นเฮ็ดรูปแบบใหม่นะครับเด้อโครงสร้างเหล็กครับพี่น้อง งามๆครับ พิกัดอยู่บ้านทางสายตำบลหนองกินเพนนะครับเด้อ ซับวารินซับวารินบ้านน๊อคดาวน์ครับ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลนี่ครับเจ้าของพี่ซับสวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
<chuckles>
ไอ รูปแบบใหม่
ครับรูปแบบใหม่ครับผม
หน่อยเนาะ ไม่จังไดครับ
อ๋อไอเป็นโครงเหล็กครับหลังครับ
โครงสร้างเหล็ก
ครับผม
ซึ่งปกตินี่จะเป็นโครงใหม่หน่อยเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นโครงสร้างเหล็กพิเศษเลย
ครับ
ขนาดบ้านนี่ใหญ่ปานไหนครับหลังนี่
ไอ้หลังนี่หกคูณหกเมตรครับ
หกคูณหก
เม
สามสิบหกตารางเมตร
ครับผม
ครับแบ่งเป็นซ้ำกันบ่ครับนี่
ครับแบ่งซ้ำกันครับ
ห้องนอนนี่หกคูณสาม
ไอ้ห้องนอนนี่จะอยู่สามเมตรคูณสี่เมตรห้าสิบครับ
สามคูณสี่เมตรห้าสิบ
ครับแบ่งห้องน้ำออกเมตรห้าสิบคูณสองเมตรครับ
ครับระเบียงเนี่ย
ระเบียงสามคูณหกครับ
ระเบียงสามคูณหกนะครับเนาะโค้งเหล็กทั้งหลังเลย
ครับ ครับผม
ครับอันนี้เพิ่นลูกค้าเพิ่นสร้างแบบว่าเป็นยกสูงบ่ครับเนี่ย
ครับลูกค้าสั่งเป็นยกสูงครับ
นี่เตรียมบันไดหน่อยเนาะ
ครับผม
บันไดกับบันไดเหล็ก
ครับ
บานเสาเลยครับ
เสาเป็นเสาเหล็กครับ
เสาตัวนี้หน่อยเนาะ
ครับผม
หน้าได้ครับเนี่ย
ไอ้เสาหนาสี่ครับผม
สี่คูณสี่
ครับผม
ครับผมย่างหนาเลย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในไปปะ มีความพิเศษจังได
ตัวนี้
โต๊ะบ้านนี่สิเป็นสีสีเทาได้
ครับผม
ไม่ไม่ฟ้า
ไม้ฟ้าเชื้อราครับผม
ครับอันนี้ขาวๆนี่คือเป็นเหล็กทั้งหมดเลย
เป็นเป็นเหล็กครับผม
โอ้โหงามนะครับพี่น้อง
อันนี้จัดตามลูกค้าสั่งครับผม
ครับลูกค้าอยากอยากได้โครงสร้างเหล็กกระจาดให้เลย
ครับผม
ครับ แบบว่าบ่ต้องย่านปวกกิน
ครับ อันนี้คือเพิ่นย้านปลวกครับเลยสั่งเหล็ก <chuckles>
<laughs> นี่ <laughs> ข้างบนนะครับพี่น้องนี่งามแห้ง อันระเบียงนี่เท่าใดคูณเท่าใดกันนี่
ไอ้สามเมตรหน้ากว้างสามเมตรความยาวหกเมตรครับ
ครับสามคูณหก
ครับผม
ระเบียงแบบกว้างเลย ครับนี่มีอัน หมองนั่งพร้อม หมองนั่งกินเบียร์
ครับ <chuckles>
<laughs> นี่ห้องนอนเพิ่นนะครับพี่น้องนี่
ครับผม
ห้องนอนข้างบนนี่ติดเป็นฝ้าให้พร้อมได้เนาะ
เป็นฝ้าครับผมติดไฟให้เรียบร้อยครับ
ฝ้าอย่างดีติดไฟสองจุดนะครับเด้อ ป้ายเดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งข้างในนะครับ
ครับผม
นี่ห้องนอนครับ หน้าต่างก็เป็นเหล็กหน่อย
หน้าต่างก็เป็นครับเป็นโล่ครับ
เป็นโล่ หน้าต่างเป็นโล่แต่ว่าเพิ่นใส่ขอบใหม่ให้
ครับผม
ตัดกับสีขาวครับลงโตแห้งครับพี่น้อง ใส่ผ้าม่านเขานี่แบบงามเลยนะครับ
<chuckles> ครับผม
อยู่นี่เพิ่นถ้าอยากได้เป็นเป็นเป็นหลังไม้ทั้งหมดก็มีนะครับพี่น้องญี่ปุ่นครับโครงไม้ก็มีแต่หลังนี้พิเศษครับโครงสร้างเหล็ก แอมไม้ฝาเชื้อราเอาหน่อยเนาะ
ครับผม
ครับ บ่ต้องย่านปวกเจาะ
ครับ
ครับป้ายข้างในครับเบื้องข้างใน
ครับผม
ข้างในนี่ โอ้โห หรูหราแห่งนะครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็สิเป็น ยิบซ้ำบ่ครับ
ครับเป็นยิปซัมครับ
ยิบซ้ำ ติดแอร์ได้เลย
ครับผม
ครับ ติดปลั๊กไฟให้อันนั้นเพิ่นติด
ครับห้องนอน ครับห้องนอนก็อยู่สามเมตร ครับสามเมตรคูณสี่เมตรห้าสิบครับ
สามเมตรคูณสี่เมตรห้าสิบ
ครับผม
พื้นกับปูกระเบื้องให้
ครับผม
ครับ เย็นจ้อยจ้อยเลยไปตั้งไปนอนอ่าอยู่กลางสวนกลางไร่กลางนาเนี่ยครับพี่น้องเนอะ พ่นฟ้าเพิ่นก็เฮ็ดให้แบบงานแบบ โอ้เนียบแห้งครับ งานละเอียดนะครับคุณนะพี่น้อง งานละเอียดงามครับสีขาวอยากสร้างเป็นสีอื่นได้ป่ะครับไอ้
ได้ครับ
อยากสร้างเป็นสีฟ้าสีชมพูก็ได้
ตาม ครับผม
ครับจัดให้
ครับ
ครับ ติดปลั๊กไว้ให้แล้วก็เบเกอร์แอร์ง่ายเนาะ
ครับผม
ครับห้องนอนกว้างอยู่นะครับเด้อ ว่างตู้เสื้อผ้าว่างโซฟาได้พอดี นี่ประตูเพิ่น ประตูนี่ลูกค้าเลือกเองบ่ครับ
ไอ้คือจัดการเรื่องให้ลูกค้าทั้งหมดเลย <laughs> ครับผม
ครับอ๋อ เขาเอิ้นนี่ไม่ยังครับอันนี้
ไอ้ ตัวนี้จะแปลกแนวเนี่ยครับนี่จะแตกต่างกับบ้านใหม่ครับคือตัวนี้จะเป็นใหม่ ไอ้
ครับ มันสิผสมกัน
แม่นครับ
เฮ็ดเป็นช่องเป็นช่องก็งามดีนะครับพี่น้องเนี่ยสีมันสีเข้ากันพอดีหน่อยเนาะ
ครับผม ครับ
ประตูสวยดีนะครับพี่น้องเนี่ย ห้องนอนกว้างเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ดูละ แปลกแหวกแนวดี อันนี้ก็สีได้สีสีทนก็บานใหม่ได้นะ
ครับผม <laughs> ตัวนี้ก็แล้วแต่ผู้มักครับ
แล้วแต่ผู้มักนะครับเด้อแล้วแต่ผู้มักนี่ห้องน้ำเพิ่น
<laughs> ครับผม ครับ
ขนาดเท่าไหร่ครับพี่ซับ
ห้องน้ำจะเมตรห้าสิบครับคูณสองเมตรครับ
เมตรห้าสิบคูณสองเมตรนะครับพี่น้อง นี่ครับข้างในเพิ่นเฮ็ดดีดีครับข้างบนนี่สิเป็นเป็นไม้ได้เนาะ
เป็น ครับขบวนที่เป็นใหม่
ครับมี
จะไป ผสมผสานกันกับใหม่
ครับ
เล็กน้อยครับ
ผสมผสานกันอย่างลงโต มีช่องลมระบายอากาศนะครับติดไฟให้นะครับเด้อ อีกอ่าข้างล่างนี่ก็สิเป็นกระเบื้อง นะครับ กระเบื้องสีขาวล้วนครับสะอาดตาแห้งครับ แล้วมีชักโครกตัวหนึ่งนะครับ กับฟักบัว พื้นกับกระเบื้องนะครับไล่ๆประตูเพิ่นก็งามเลยพี่น้องนี่นะ ประตู พี วี ซี ได้เนาะ
ครับผม
ประตู พี วี ซี นะครับ พื้นห้องน้ำนี่ก็จะจะสูงกว่า สูงกว่าพื้นระเบียงได้เนาะ สูงกว่านิดนึง
ครับผม
นะครับจะเป็นผักอยู่นะครับนี่เด้อ
ครับ
เป็นผักอยู่ กระเบื้องนี่ก็ก็เลือกไล่ได้น้อยเนาะ
ครับกระเบื้องเหลืองลายใดครับ
แล้วแต่ลูกค้า
ครับตอนนี้ก็ลูกค้าเพิ่นเลือกเองครับ
วันนี้ลูกค้าเลือกเองบ่ครับ
ครับเพียงแต่ว่าจัดซื้อให้เพิ่นครับ
ครับหลังนี้พร้อมส่งเลยแม่บ้านนี่
ครับผม
ส่งไสครับเนี่ย
ไอ้บุรีรัมย์ครับผม
ส่งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเด้อมักขนาดใดลูกค้าก็เลือกได้
ครับผม
ครับสี่คูณหก หกคูณหกแล้วแต่มัก
ครับแล้วแต่มัก
แล้วแต่งบได้เนาะ
ครับผม
หลังนี้หกคูณหกนะครับสามสิบหกตารางเมตรราคาเท่าไหร่ครับอันนี้
ราคาอยู่สามแสนห้าครับ
สามแสนห้าหมื่นบาท
ครับผม
พร้อมอยู่
พร้อมอยู่ครับ
พร้อมพร้อมขนย้ายป่ะครับเนี่ย
ครับผม
ครับส่งฟรีจักกิโลครับ
ส่งฟรีไอ้ตอนนี้ของแพงครับเหลือสองร้อยห้าสิบกิโลครับ <laughs> ครับส่งฟรี
ครับสองร้อยห้าสิบกิโล สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับพี่น้องนะ
<laughs> ปกติส่งฟรีสามร้อยกิโลครับก็ก็ตอนนี้ขึ้นทุกอย่างครับ
ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งข้างหลังไปไปเบิ้งข้างหลังอันนี้อันนี้เป็นไม้ยังครับนี่
ครับผม ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ร่วมครับผม
ครับไม้เนื้อแข็งนี่ล่ะ
ครับไม้เนื้อแข็งร่วมครับ
ครับ โอ้เป็นเห็ดโล่งโตแห้งนะครับพี่น้องนี่นะครับนี่ โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย ออกแบบได้ดีแห้งเดี๋ยวไปเบิ้งทั้งหลังทั้งขางจักหน่อยนะครับเด้อนี่บันไดบันไดเตรียมไปลูกค้าเพิ่นสีเฮ็ด สีสีสูงจากพื้นจักเมตรครับไอ้นี่
ไอ้หลังนี้ลูกค้าจะยกสองเมตรครับ
อ๋อใต้ถุนสองเมตร
ครับผม
ครับไปถ้าจอดรถจอดล่า
ครับ
แล้วแต่ได้เนาะไปถ้านั่งเล่น
ครับผม
ใต้ถุนสองเมตรไอ้เพิ่นก็เฮ็ดบันไดขึ้นให้นะครับนี่จักขันครับไอ้
ไอ้ฐานแรกอยู่สามขันครับ
ครับ
ไอ้ฐานที่สองอยู่ห้าขันครับ
บันไดแปดขั้นนะครับฐานแรกสามฐานที่สองหาขั้น ผมว่ามันสีทนท่านก็ก็สีดีคนละแบบได้เนาะก็โค้งใหม่แล้วแต่คนมัก
<laughs> ครับ ครับผม
แต่ว่าทำบาวนี่นี่มักโค้งเล็กดีกว่าเด้อครับพี่น้องเด้อ จะทนทานนะครับ บ่ต้องห่วงเรื่องปวกได้เนาะ
แม่นครับ
ครับเอาถ้าไม่ฝาจังซี่ถ้าไปตั้งไว้กลางแดดกลางฝนถึกแดดถึกฝนเพิ่นสิเป็นอีหยังบ่ครับ
ก็บ่เป็นหยังครับก็ทนคือกันครับผม
บ่เป็นได้เนาะเพราะเขาออกแบบมาเพื่ออันนี้โดยเฉพาะนะครับเด้อ
ครับผม ครับ
ส่วนมากส่วนมากแถวบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ก็ใส่ไม้ฝาครับ หน้าต่าง หนึ่งบานถ้าอยากเฮ็ดเป็นอ่าหกคูณหกเฮ็ดเป็นสองห้องนอนได้บ่ครับ
ก็ได้คือกันครับ
สมมติว่าห้องน้ำลูกค้าไปเฮ็ดเอาเองข้างนอกจังซี่ครับ
ครับก็ได้ครับ
ครับราคาสิ จังไดครับไอ้
ก็ราคาก็จะบ่แตกต่างนี่ครับ
บ่แตกต่างนะครับเนาะ
ครับผม
จังคุยจังคุยกันนะครับเด้อ อันนี้ก็มุ่งเป็นสันไทยหน่อยเนาะ
ครับสันไทยครับ
มุ่งเป็นสันไทยนะครับเด้อ อยู่นี่เป็นแรงร่วมเลยครับพี่น้องอยู่พุ่นกับหลังนึงครับอยู่นั่นก็ติดจองแล้วนาย
ครับผม
ทางหน้าอีกนะครับพี่น้องพุ่นสามหลังครับมาเบิ่งได้ครับ
บ้านเล็กบ้านใหม่จัดได้หมดครับ
ครับบ้านเล็กบ้านใหม่มักแนวใดดีไซน์ออกมาเพิ่นที่ซอยออกแบบนะครับ
<laughs> ครับผม
อันนั้นท่อน้ำเพิ่นเดินไปให้พร้อมนะครับนี่ครับนี่ ครับพิกัดกับบ้านทางสายตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบนะครับพี่น้อง ถนนหมายเลขสองสองหกเส้น อุบลสิไปกันทรลมได้เนาะ
ครับผม
ครับหรือว่าเขาไปเบิ่งในเพจเพิ่นก็ได้
ครับเพจก็ทรัพย์วรินทร์บ้านสวยครับ
ซื้อหยังครับไป ซับวาลินบ้านสวยไปเบิ่งแคตตาล็อกก่อนได้เนาะ
ครับผม
ครับเอาขอเบอร์โทรพี่ซับนะครับ
ไอ้เบอร์โทร ศูนย์แปดสาม
ครับ
เจ็ดสามเจ็ด ศูนย์เก้าหกศูนย์ ครับ
ครับผมพี่ซับนะครับพี่ซับรูปหล่อนะครับพี่น้องเด้อมักไม้มักไม้ได้ไม้ครับมักเล็กได้เล็ก หรือมักผสมผสานแนวนี้ก็ได้เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
โอ้งามนะครับ ติดขอบสี สีตับหมูได้เนาะเกินสีหยังแบบนะ
ไอ้ ต้นจะเป็นสีไอ้เปลือกมังคุดครับ
สีเลือดหมู
สีเปลือกมังคุดครับ
โอ้สีเปลือกมังคุดนะครับ
ครับผม
กระดีไซน์นี่โอเคเลยครับพี่น้องนี่ ใหญ่ใหญ่นะครับเด้อสามสามแสน ห้าหน่อยเนาะ
สามแสน ครับผม
สามแสนหาพร้อมอยู่นะครับเด้อ ถ้าไปจ้างสร้างเฮ็ดเองก็โอ้หลังใหญ่ปานนี้ก็เมื่อหลายกันนะครับไปซื้อของเองซุมือเล็กแข็งๆนะครับพี่น้องเด้ออ่าใครสนใจก็ติดต่ออ้ายเพิ่นไปทางนั้นนะครับเด้อ อ่ะโอเคมื้อนี้ก็ขอบคุณครับพี่ทรัพย์ครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณพี่ทรัพย์ที่พาเบิ่ง บ้านสวยๆนะครับพี่น้องแบบบ้านสวยๆครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดเฮ็ดเอาก็ได้นะครับเด้อหรือสนใจ อ้ายเพิ่นบริการดีแฮงครับมีบริการ หลังการขายพร้อมไปติดตั้งให้ฟรีได้เนาะ
ครับผม
เตรียมทีเตรียมทางไว้เลยครับหรือสิเอา เริ่มต้นก็แสนกว่าบาทก็มีน้อย
ครับ มีคือกันครับผม
แล้วแต่มักนะครับหรือสิมักศาลาไปนั่งเล่นหลังน้อยๆก็มีนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ